หมู่ที่ 5 ไขมันและน้ำมัน ไขมัน บทบาท ไขมันช่วยให้ร่างกายได้รับพลังงานสูงและจำเป็นสำหรับการดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน A D E K คุณค่าทางโภชนาการ ไขมันที่ดี ไขมันไม่อิ่มตัวจากน้ำมันพืชและถั่วช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลที่ไม่ดี LDL และเพิ่มระดับคอเลสเตอรอลที่ดี HDL กรดไขมันโอเมก้า-3 ที่พบในปลาทะเล เช่นปลาแซลมอน และเมล็ดแฟลกช่วยบำรุงสมองและระบบหัวใจ วิตามินที่ละลายในไขมัน ไขมันช่วยในการดูดซึมวิตามิน A D E และ K ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างกระดูกและผิวหนังรวมถึงการเสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน พลังงาน ไขมันให้พลังงานสูงถึง 9 กิโลแคลอรี่ต่อกรัม ซึ่งให้พลังงานสำรองแก่ร่างกาย แหล่งอาหาร น้ำมันพืช น้ำมันมะกอก น้ำมันคาโนลา ถั่ว วอลนัท อัลมอนด์ ปลา ปลาแซลมอน ปลาทูน่า อะโวคาโด